เราลงทุนด้วยความโลภมากกว่าเหตุผลนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่เราจะไปรู้ซะทุกเรื่องเลย ดังนั้นผมเลยคิดว่า key สำคัญมากๆของการลงทุนและจะประสบความสำเร็จในระยะยาวคือความอดทนนะครับ สวัสดีนะครับ ชื่อวินนะครับ เป็น content creator นะครับ เป็นทั้งเจ้าของแฟนเพจแล้วก็เจ้าของช่อง YouTube GuruLiving ครับ และตอนนี้ก็เป็นนักลงทุนอิสระครับ เล่าย้อนนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วผมจบคณะวิศวกรรมศาสตร์มานะครับ ก็คือตอนที่ช่วงใกล้จบนะครับ ช่วงปี 4 อย่างเงี้ย พอดีว่าได้มีโอกาสออกไปลงหน้างานไปฝึกงานที่เป็น site field engineer จริงๆนะครับ ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะหรือว่า field นี้มันจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็เลยค่อยๆเบนเข็มเริ่มมาสนใจเรื่องการเงินการลงทุนครับ ในจังหวะนั้นก็เริ่มทั้งศึกษาเรื่องการลงทุน แล้วก็ศึกษาว่าเอ๊ะใน field การเงินนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราทำต่อได้ไหมนะครับ จนจบออกมาจนถึงวันนี้ก็เนี่ยแหละครับเป็นเส้นทางที่ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ ก็สินทรัพย์ที่เริ่มลงทุนนะครับก็จะเป็นพวกหุ้นนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยใช้เงินทุนไม่มาก ตอนนั้นจำได้ว่าเริ่มด้วยเงิน 10,000 บาท ก็เปิดพอร์ตหุ้นได้แล้วนะครับก็เริ่มศึกษาไปฮะตั้งแต่ทั้งในเรื่องการลงทุนแบบหุ้นเน้นคุณค่าหรือเน้นพื้นฐานนะครับหรือการลงทุนเชิงเทคนิคก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆด้วยทุนเล็กๆตัวนั้นแหละครับก็ต้องเรียกว่าลองผิดลองถูกแล้วกันครับ คือวันที่เรากระโดดเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีที่เงินลงทุนเราไม่มากนะครับ ประมาณหลักหมื่นเนาะเราก็สามารถลองผิดลองถูกลองแบบลองกลยุทธ์ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะครับ แต่ผลลัพธ์ในช่วงนั้นแน่นอนนะว่าก็มีขาดทุนเป็นสัดส่วนมากเนาะแต่ด้วยความโชคดีอะครับว่าเราเริ่มต้นด้วยทุนไม่เยอะไอการขาดทุนตรงนั้นมันก็เป็นเงินแบบหลักพันนะครับหลักพันบาทก็ยังถือว่ารับได้นะครับ จริงๆ ตอนนี้ลงทุนอยู่หลากหลายสินทรัพย์มากๆครับ เรียกว่าผมทำการกระจายความเสี่ยงหรือว่า asset allocation เยอะแล้วกันนะครับ ก็จะมีทั้งเริ่มตั้งแต่เป็นเงินฝาก เป็นกองทุนรวม เป็นตราสารหนี้ เป็นหุ้นในประเทศ หุ้นต่างประเทศ ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็คริปโต ก็คือค่อนข้างจะมีกระจายแทบครบทุกสินทรัพย์เลยครับ ถ้าเอาเป็นมูลค่านะครับ ก็จะเป็นกองทุนรวมกับอสังหาริมทรัพย์ครับที่จะมากที่สุด อสังหาริมทรัพย์ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีความพิเศษนะครับ มันมีรูปแบบที่เป็น real asset จริงๆอะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนเนี่ยเราอาจจะแค่รู้สึกว่าอ๋อฉันมีหุ้นเท่านี้หุ้นนะ กองทุนเท่านั้นกองนะครับ แต่อสังหาริมทรัพย์ไม่เหมือนกันครับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะได้ลงไปสัมผัสนะครับ เข้าไปมีส่วนร่วมกับทรัพย์สินนั้นจริงๆครับ เช่นซื้อบ้านมาเราก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านไปดูว่าอ๋อเฮ้ยบ้านมันสวยนะ มันจะมีความรู้สึกที่พิเศษกว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนที่เราจะได้ผลตอบแทนมาในรูปแบบที่เป็น passive income ที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันหนึ่งครับเรามีค่าเช่าเพียงพอกับรายจ่ายประจำของเราเนี่ยแค่นี้ผมก็คิดว่าเราน่าจะพอมีอิสระในการเลือกหรือว่ามีพอร์ตการลงทุนที่ดีสักชุดหนึ่งแล้วล่ะครับ คือกองทุนเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่ดีมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปนั่งบริหารจัดการพอร์ตเองครับเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยจะมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้ใช่ไหมครับซึ่งผมก็รู้แล้วล่ะว่าตัวผมนะผมถนัดในการไปทำธุรกิจนะครับหรือไปหารายได้มาและในส่วนของการลงทุนเนี่ยครับเราก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งของเราอะครับมาให้ผู้จัดการกองทุนบริหารจัดการ manage ให้แบบนี้ดีกว่านะครับก็คือถามว่าเราลงทุนเองได้ไหมลงทุนได้ครับแต่มันต้องอาศัยทั้งเวลาความอดทนความตั้งใจและความพยายามหลายอย่างมากๆครับซึ่งตรงนี้ผมก็เลยแบ่ง weight สัดส่วนกันว่าโอเคหน้าที่ของผมคือไปหารายได้ไป generate income ให้มันมากขึ้นและในส่วนของ part การลงทุนเราก็ใช้บริการผู้จัดการกองทุนผ่านกองทุนรวมลงทุนให้เงินของเราเติบโตดีกว่าครับ ก็น่าจะเป็นรอบปีล่าสุดนี่แหละครับก็เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลครับพวกกลุ่มคริปโตเคอเรนซีเนาะที่ไม่ลืมเลยเนี่ยก็เพราะว่าเรารู้ตัวเลยครับว่าในช่วง2ปีก่อนนั้นเนี่ยเราลงทุนด้วยความโลภมากกว่าเหตุผลนะครับบางทีเรามองบางอย่างด้วยความโลกสวยจนเกินไปหรือมองเรื่องความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับมันเลยทำให้เราได้รับการขาดทุนหนักนะครับในช่วงปีถึง2ปีที่ผ่านมาถ้าไปเทียบกับคนอื่นที่พอใหญ่ๆผมอาจจะไม่หนักมากนะฮะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกมันเป็นการขาดทุนหนักที่สุดในสินทรัพย์อื่นๆที่ผมมีนะครับก็ประมาณอยู่ที่6หลักประมาณนี้นะครับก็ต้องเรียกว่า นอกเหนือจากตัวเลขที่มันขาดทุนไปครับเราได้บทเรียนที่สำคัญกลับมาครับ ก็คือเรามองเรื่องโอกาสหรือมองเรื่องข่าวดีมากจนเกินไป จนลืมระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงของสินทรัพย์นั้นๆนะครับว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างหรือในบางจังหวะครับเราฟังคนอื่นมากเกินไปเราไปลงทุนตามเขาเพราะเราไปเชื่อว่าอ๋อเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นศาสตร์นี้นะที่เขาพูดมันน่าจะจริงเราลืมไตร่ตรองอะครับเราลืมกลับมาแบบคิดย้อนดูว่าอ้าวแล้วถ้ามันไม่ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ ทุกอย่างมีแต่ข่าวดีหมดอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็น indicator ให้เรา ระมัดระวังไว้เลยว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นล่ะเราจะทำยังไงต่อนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นบทเรียนที่จะเอาไปปรับใช้กับการลงทุนต่อไปในอนาคตเลยนะครับตอนที่เริ่มรู้สึกขาดทุนนะครับก็รีบมา rebalance พอร์ตใหม่นะครับกลับมาคิดใหม่ว่าพอร์ตนี้เราจะเอายังไงกับมันก็มีการแปลงสินทรัพย์บางส่วนกลับมาให้กลายเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงไม่สูงมากเท่ากับพวกกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหรือบางตัวถ้าเราคิดว่าเราให้ระยะเวลากับมันลงทุนต่อได้นานพอเนี่ยเราก็ถือต่อได้นะครับ จริงๆตัวผมอะครับไม่ใช่นักลงทุนสายเก็งกำไรเนอะดังนั้นไอ้กำไรที่ได้ออกมาแบบเป็นก้อนๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้ากำไรเป็นตัวเงินที่มากที่สุดอะก็จะเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแหละนะครับ ก็คือในตอนนั้นนะครับพอดีว่าผมอะก่อนที่จะลงทุนทุกครั้งก่อนจะซื้อบ้านหรือว่าคอนโดสักหลังเนี่ยครับผมจะอาศัยการลงพื้นที่ให้มากลงไปสำรวจให้มากว่าเฮ้ยทรัพย์ที่ดีที่ราคาคุ้มค่าเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับและบังเอิญการลงทุนครั้งนั้นนะครับผมไปได้ทรัพย์ที่ราคาถูกกว่าตลาดมากๆนะครับต้องเรียกว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยราคาก็ถูกกว่าตลาดประมาณ 400,000 บาทต่อหลังแล้วนะครับ พอซื้อมา2หลังก็กำไรตอนที่ซื้อมา 800,000 แล้วถูกไหมฮะและระหว่างทางที่เราลงทุนไปเนี่ยเราก็ยังได้ค่าเช่า จากบ้านหลังนั้นต่อมาเรื่อยๆด้วยนะครับมันก็ได้อีกทบทบทบมาเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่รวมกับว่าในแต่ละปีครับที่ราคาประเมินของบ้านหลังนั้นจะมีการค่อยๆปรับขึ้นซึ่งปกติก็จะปรับประมาณปีละ 3% นะครับก็นี่แหละครับเป็นการลงทุนที่ผมคิดว่าน่าจะได้กำไรมากที่สุดแล้วนะครับก็เริ่มตั้งแต่กำไรเมื่อซื้อกำไรเมื่อถือก็คือค่าเช่าและถ้าขายก็จะได้กำไรส่วนต่างจากราคาบ้านที่มันปรับตัวขึ้นเรื่อยๆทุกปีอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้เวลานานพอสมควรเลยครับคือใช้เวลา1ปีในการศึกษาเรื่องทั้งองค์ความรู้แล้วก็ในการลอง survey พื้นที่นะครับแล้วก็ผมก็จะมีโจทย์ง่ายๆอยู่โจทย์หนึ่งครับก่อนที่จะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดสักหลังหนึ่งก็คือผมจะลงพื้นที่หรือไปดูทรัพย์ที่อยู่บริเวณโดยรอบครับให้ครบ50หลังก่อนที่ผมจะซื้อ1หลังนะครับอันนี้เป็นโจทย์ตอนนั้นที่ตอนทำนะครับที่เรา set goal กับตัวเองไว้คือถ้าไม่ครบตามเกณฑ์เท่านี้เราจะไม่ตัดสินใจลงทุนนะครับซึ่งผมว่ามันก็เป็นอีกอานิสงส์หนึ่งนะที่ทำให้ผมได้ของดีราคาคุ้มค่ามาอยู่ในพอร์ตนะครับ ผมต้องชัวร์ก่อนว่าลูกค้าของผมเป็นใครนะครับเพราะว่าใน1 location เนี่ยคนที่อยู่แถวนั้นนะก็จะเป็นคนประเภทหนึ่งครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นพวกผู้บริหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทนะครับเขาก็จะอยู่ในโซนโซนหนึ่งครับซึ่งมันจะไม่ปนกับพวกพนักงานระดับแบบออฟฟิศทั่วๆไปหรือว่าเป็นพนักงานระดับแรงงานนะครับดังนั้นมันต้องชัดตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่า target กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าที่เราจะ ให้เช่าเนี่ยเขาเป็นใครเขาอยู่โซนไหนนะครับพอมันชัดแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำการตลาดต่อครับว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเช่าหรืออะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเลือกจะไม่เช่าตึกตึกนี้บ้านหลังนี้นะครับ สำหรับผมนะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญของนักลงทุนไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าเลยนะครับเป็นเรื่องความอดทนครับถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือการอดทนรวยให้เป็นนะครับในยุคที่โซเชียลมีเดียนะฮะรวมถึงสื่อต่างๆมันเข้าถึงข้อมูลได้เร็วมากๆเรามีการลงทุนทางเลือกเยอะมากๆฮะรวมถึงหลายๆสื่อเราอาจจะได้เห็นการแบบรวยเร็ว fast rich เยอะมากๆซึ่งพวกนั้นแน่นอนฮะมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีแต่ด้วยความสำเร็จที่รวดเร็วแบบนั้นบางทีหลายๆคนนะครับพยายามจะเร่งหาทางลัดจนเกินไปครับซึ่งไอ้ทางลัดพวกนั้นน่ะมันก็แน่นอนครับมันมีโอกาสแต่มันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงเช่นกันนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าคีย์สำคัญมากๆของการลงทุนและจะประสบความสำเร็จในระยะยาวคือความอดทนนะครับต้องอดทนลงทุนต่อเนื่องให้เงินมันทบทบทบและเดี๋ยวมันก็จะเติบโตได้เองครับ การลงทุนมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าทุกครั้งที่ผมจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะใช้หลักว่าผมขอรู้จักขอเข้าใจมันสักนิดนึงก่อนที่จะกระโดดเข้าไปหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนนะครับ เราจะไม่ all in เด็ดขาดนะครับ จะเริ่มจากค่อยๆ แหย่ขาลงไป อาจจะเริ่มสัก 1% ของเงินที่เรามี หรือ 5% ของเงินที่เรามีนะครับ พยายามอย่ากระโดดเข้าไปทั้งที่รู้ไม่มาก หรือว่าเรามั่นใจเกินเหตุแล้วใช้เงินลงทุนมากเกินไปเนี่ยแหละครับผมว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของ <laughs> วิกฤตทางการเงินของเราได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบมั่นใจหรือ all in จนเยอะเกินไป จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าเป้าของผมเนี่ยไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดหลักพันล้านนะครับแต่สมมุติแล้วกัน let's say ว่าเราไปถึงก้อนนั้นนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ชีวิตประมาณนี้แหละนะครับไลฟ์สไตล์ก็คงประมาณนี้ แต่แน่นอนครับว่าสิ่งพวกความ luxury ต่างๆ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต มันก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นตามฐานะครับ แต่ผมว่า key สำคัญเลยคือ สมมุติถ้าเรามีพอร์ตการลงทุนที่ใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งใหญ่กว่านี้นะ เราจะได้คำว่าอิสระในการเลือกเข้ามาครับผมว่าอิสระตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกทำงานหรือทำสิ่งต่างๆ ที่เราชอบได้ โดยไม่ต้องมีปัจจัยเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแบบนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตทางการเงินแล้วล่ะครับ จริงๆคำว่าอิสรภาพของผมเนี่ยนะครับผมชอบคำว่าอิสรภาพทางการเลือกมากกว่าอิสรภาพทางการเงินนะครับเพราะจริงๆแล้วเราอะครับเราอยากได้อิสระในการใช้ชีวิตมากกว่านะสำหรับผมนะผมคิดว่าดังนั้นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะครับเรามีพอร์ตการลงทุนที่เราไม่ต้องไปซีเรียสแล้วว่าเฮ้ยฉันจะทำอย่างนี้และต้องจ่ายเงินเท่านี้นะหรือถ้าฉันไม่ทำฉันจะต้องเสียนี้ไปในเรื่องเงินนะครับผมว่านั่นแหละครับน่าจะเป็นชีวิตที่ดีมากๆเลยนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่เราจะไปรู้ซะทุกเรื่องเลยการลงทุนใดๆก็ตามครับมันมีองค์ความรู้ในเชิงลึกเยอะมากๆดังนั้นนะครับเมื่อเราไม่รู้เรื่องอะไรจงน้อมรับและยอมรับซะว่าเราไม่รู้แล้วก็ค่อยๆไปศึกษาต่อไปพัฒนาตัวเองต่อเรื่อยๆครับเรื่องที่2นะครับความผิดพลาดเนี่ยมันเหมือนกับบทเรียนครับเราอย่าพยายามไปหันหน้าหนีหรือพยายามทำเป็นลืมมันนะครับคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะเวลาคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือคุณไปลงทุนในสินทรัพย์ใดก็ตามเนี่ยแล้วมันจะเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างขึ้นกับธุรกิจที่ทำหรือการลงทุนที่ลงทุนอยู่นะครับดังนั้นเวลามันเกิดความผิดพลาดแบบนี้อย่าเพิ่งรีบหันหน้าหนีหรืออย่าเพิ่งรีบพยายามไปลืมมันนะครับ ไปดูว่าเราผิดตรงไหนและรอบหน้าครับเราจะได้เอาไอ้ข้อผิดพลาดตรงนี้มาค่อยๆปรับปรุงแก้ไขและไม่ไปผิดพลาดซ้ำแพทเทิร์นเดิมกับที่เราเคยผิดนะครับ แล้วก็ข้อที่3ข้อสุดท้ายผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับว่าอย่าพยายามเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับพยายามเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกค่อนข้างหมุนเร็วมากๆนะครับอย่างที่เราคุยกันไปว่าสินทรัพย์ทางเลือกมันมีผุดเพิ่มขึ้นมาให้เราลงทุนเยอะมากๆดังนั้นแล้วคีย์สำคัญคือเราต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆเข้าไปเรียนรู้ไม่ได้บอกว่าให้รีบกระโดดเข้าไปลงทุนนะครับให้เริ่มจากการค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ก่อนอะไรที่ยังไม่รู้ก็ค่อยๆเติมความรู้เข้าไปวันละนิดวันละหน่อยและถ้าเรามีครบ3ข้อนี้ครับผมคิดว่ามันจะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนนะครับหมายถึงว่าการใช้ชีวิตหรือว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าตัวเราในทุกๆวันนะครับ จริงๆต้องเรียกว่าถ้าเป็นเมื่อช่วงสักปีที่แล้วนะครับช่วงที่โควิดกำลังบูมเนี่ยกล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่าเป็นปีทองของการลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์เลยนะครับพอช่วงนั้นนะไม่ว่าจะเป็นโครงการมือ1หรือมือ2เนี่ยลดราคากันกระหน่ำ summer sale มากๆนะครับ 40-50% มีให้เห็นเยอะแยะนะครับดังนั้นเมื่อปี 2 ปีที่แล้วถ้าใครมีกระสุนหรือมี cash อยู่ในมือนะครับก็สามารถไปลงทุนกันได้แบบสนุกมือเลยว่างั้นนะครับแต่ถามว่าปีนี้นะครับยังพอลงทุนได้อยู่ไหมก็พอลงทุนได้อยู่ครับเพราะว่าราคาก็ยังไม่กระโดดกลับไปสู่ค่ามาตรฐานในช่วงก่อนเกิดวิกฤตมากนักนะครับแต่ว่า key หัวใจหลักสำคัญของการลงทุนนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะลงทุนให้ลูกค้ากลุ่มไหนเช่านะครับ target ของเราชัดเจนไหมนะครับแล้วค่อยไปทำการบ้านต่อประมาณนี้ครับผมอาจจะมีพอร์ตเช่าอยู่2พอร์ตก็จะเป็นพอร์ตรายเดือนกับพอร์ตรายวันนะครับพอร์ตรายเดือนเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบครับเพราะว่ากลุ่มลูกค้าก็เป็นผู้บริหารระดับสูงที่มาเช่าอยู่นะครับเป็นบ้านเป็นหลังประมาณนี้แต่พอร์ตรายวันอีกพอร์ตนึงเนี่ยผมทำพูลวิลล่าครับในช่วง2ปีก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ พอโควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่า sector การท่องเที่ยวหรือว่าพูลวิลล่าที่ทำเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มๆคนไม่เที่ยวนะฮะลูกค้าในประเทศหายหมดดังนั้นก็เกิดการขาดทุนหนักครับผมก็เลยปิดพอร์ตเช่ารายวันไปเรียบร้อยแล้วถามว่าได้รับไหมได้รับครับรายวันได้รับผลกระทบแต่ว่าพอร์ตรายเดือนยังปกติอยู่จนถึงวันนี้ครับ ขอหยิบยกนะครับ concept การลงทุนของอาจารย์นิเวศนะครับปรมาจารย์หุ้น VI ของบ้านเรานะครับอาจารย์เคยพูดไว้เรื่องหนึ่งครับและผมจำได้ขึ้นใจแล้วก็ใช้มาจนวันนี้เลยครับนั่นคือถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จด้านการเงินนะครับขอแค่คุณมีแก้ว3ประการนี้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ครับเรื่องแรกครับขอให้คุณมีเงินต้นที่มากพอก่อนถ้าเกิดว่าคุณมีเงินต้นเยอะเช่นคุณวันนี้คุณมี10ล้านแล้วคุณพ่อแม่คุณทิ้งมรดกไว้ให้คุณอาจจะไม่ต้องไปหาการลงทุนที่เยอะมากก็ได้นะคุณไปฝากประจำ 1.5 หรือ 2% แค่นี้คุณก็มีกินไปจนเกษียณแล้วนะครับอันนี้เรื่องแรกเงินต้นมากพอ เรื่องที่2ครับคุณมีระยะเวลาลงทุนที่นานพอหรือเปล่านะครับคือถ้าวันนี้เราอายุน้อยๆเช่น 20 25 กว่าจะเกษียณก็อีกตั้ง30 กว่าปีเรามีเวลาลงทุนนะครับเราสามารถใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นทบให้เงินจากพอร์ตหลักล้านกระโดดเป็นหลัก10หรือหลักร้อยล้านได้นะครับโดยอาศัยดอกเบี้ยทบต้นอันนี้คือข้อ2และข้อ3ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ได้ผลตอบแทนดีพอหรือเปล่าเช่นถ้าวันนี้นะครับเงินเราไม่ใหญ่มากแต่เราดันเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนน้อยๆเช่นเงินฝาก1 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนก็ได้ดังนั้นครับ ถ้าอยากจะลงทุนให้สำเร็จให้คุณมี3ข้อนี้นะครับถ้าคุณขาดข้อใดข้อหนึ่งไปคุณก็ต้องไปชดเชยกับข้ออื่นยกตัวอย่างอย่างผมก็ได้นะครับยกตัวอย่างผมเนี่ยผมอาจจะไม่ใช่เป็นนักลงทุนที่ได้ผลตอบแทนปีละ10 20หรือพูดง่ายๆไม่ใช่นักลงทุนที่เก่งแบบระดับแบบเซียนหรืออะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมสามารถ generate หรือหารายได้ได้เยอะคือผมสามารถเพิ่มเงินต้นของผมได้ และผมมีระยะเวลาลงทุนที่นานพอผมรอได้อย่างเงี้ยครับดังนั้นผมแค่เลือกการลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนพอเหมาะพอสมนะครับและหาเงินมาเติมและให้เวลามันทบทบทบไปเรื่อยๆแค่นี้เราก็สามารถถึงเป้าการเงินของเราได้แล้วครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ฮะโลกมันจะหมุนไปเร็วขนาดไหนมีการลงทุนทางเลือกเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับผมยังคงเชื่อนะครับว่าหัวใจหลักสำคัญของการลงทุนคือความอดทนนะครับคือความพยายามที่จะลงทุนต่อเนื่องการไม่ล้มเลิกไปซะก่อนนะครับหรือการอยู่ในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งให้นานพอจนเงินนะครับมันค่อยๆทบและเติบโตไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆและสุดท้ายครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการลงทุนใดเข้ามาที่อาจจะดูเหมือนมีโอกาสอาจจะดูเหมือนก็มีอนาคตเหลือเกินนะฮะซึ่งผมไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่อนาคตนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนมองเรื่องความเสี่ยง เพิ่มเข้าไปด้วยทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับอะไรที่รู้จักเข้าใจค่อยเข้าไปลงทุนนะครับอย่าไปลงเงินทั้งหมดหรือเงินจำนวนมากกับการลงทุนที่เรายังไม่เข้าใจมันดีครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาติดตามกันต่อนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามผมได้นะครับทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok GuruLiving นะครับก็มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ